ติดตามนักข่าวพลเมืองนะครับเครือข่ายสื่อชนเผ่าพื้นเมืองจังหวัดราชบุรีจะพาไปฟังเสียงของคนชาติพันธุ์ในพื้นที่ว่าอะไรคือปัญหาที่พวกเขาเผชิญอยู่และคาดหวังอะไรกับคนที่จะมาเป็นผู้นำท้องถิ่นครับ
วันที่ 20 ธันวาคมนะครับ วันนี้ก็ที่นี่นะครับหน่วยเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหน่วยเลือกตั้งหมู่ที่ 1 บ้านโป่งกระทิงบนนะครับ ซึ่งเป็น ชุมชนชาวกะเหรี่ยงนะครับ กะเหรี่ยงโผล่นะครับก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่นี่นะครับท่ามกลางตอนนี้ก็มีประเด็นเรื่องของการกลับมาของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับเดี๋ยวจะมีการสอบถามพูดคุยในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับผู้แทนที่อยากให้ช่วยทำงานนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ ความยากลำบากนะครับของพี่น้องกะเหรี่ยงโผล่ของพื้นที่วัฒนธรรมเขตราชบุรีนะครับ ที่ลงส่วนหนึ่งก็ลงมาจากเขานะครับลงมาเรื่อยๆมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่นี่นะครับ
คุณยายสว่างบุญยงวัย 72 ปีชาวกะเหรี่ยง ชุมชนบางกะมา เดินทางลงมาจากชุมชนที่อยู่ บนพื้นที่สูงตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อมาเลือกตั้งดังเช่นทุกครั้งที่มีการให้ใช้สิทธิ์
เยอะเกพลโอนกมาเนี่ยบาตาก็มาอามาโอนทอมยจะรกวนกีก็มก็พูดกันมาอามาโอคลอยคลาโกเนี่ยเยอายุ หน่วยที่ นี่ในมาแต่ภาษาก็มอามาแต่ภาษามาก็บาตานาภาษามามีเผาโอก็ แล้วนั่นก็โอนก็เจอมีโอบาวเนี่ยบาตามีมายภาษาทางนอกก็บาตาเดมีเผาก็เนี่ย เราสบายไปไม่ได้ภาษาหรอบ้างภาษาเดมีวะเนี่ย ไอ้ชูกันนอโอนอก็จะเบกทางกุลอนนะตุมีโอดมันก็ยันนะเจผู้ภาษาเดมาน้ำก็ยันเจผู้เนี่ย ไอ้ก่อนดอก็เชลมอเอลลาบะก็บ่นอก็รออยู่นะไอ้ตัวดอดีไอ้ตัวดอนั่นเจผู้นะ ก็เรื่องเราตั้งนะบาตานะเชช่วยเหลือไอ้ตัวดอสบายกูมันกูเจ๋งกว่าเนี่ย
วันนี้กลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
กี่ครั้งละ
ครั้งนี้ครั้งที่2ค่ะ
ครั้งที่2นะ
จากเทคนิคโพรามไกลค่ะไกลมากอยู่บนเขาอยู่บางกะมาค่ะ
เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อะไรครับ
เป็นกะเหรี่ยงเป็นผงค่ะ อ๋อก็เป็นน่าจะเป็นอาชีพข้างบนมันยังไม่มีแบบอาชีพที่สามารถทำข้างบนได้เลย ถ้าจะทำงานก็คือต้องไปหาทำที่อื่นทำข้างล่าง มีทางขึ้นก็ลำบากแล้วก็ไฟฟ้า
เรื่องสาธารณูปโภคอื่นๆเนี่ยนะ
ใช่ อยากให้คนที่เราเลือก ช่วยพัฒนา หมู่บ้านแล้วก็ทุกในจังหวัดของเราให้ดี
เลือกตั้งอบจเนี่ยมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่ามันได้ หลายปีจะเพิ่งจะมาเลือกอย่างเนี้ย ทีนี้มาเรามาเลือกก็ดีใจอย่างหนึ่งที่เรามาเลือกกันให้มัน เข้าร่วมกันใช่ไหม คือจะได้เขาได้เป็นขึ้นมาก็เขาก็จะได้ จัดสรรบ้านเมืองให้มันดีขึ้น อย่างเนี้ย แต่ถ้า ได้มาแล้วไม่ เข้าไม่ทั่วถึงก็ยังว่าแหละ ก็ไม่ดีอยู่นั่นแหละเนาะ
นี่คือเสียงของคนในพื้นที่ครับ ที่อยากให้ผู้นำท้องถิ่น ได้เข้ามาพัฒนาและร่วมแก้ปัญหาทั้งเรื่องปากท้อง สาธารณูปโภค และที่สำคัญเรื่องสิทธิคนชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าครับ